สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เช้านี้กับ เนินมะปรางครับ ที่นี่บ้านมุงแคมป์ครับ เมื่อคืนมาถึงมืดแล้ว มากับเจ้าโคล่านะครับ คันเดิมคนดี เบลแอร์หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แวนบ้านมุงแคมป์นี่ก็ตั้งอยู่ที่เนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ <coughs> ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ แสงแดดเริ่มเริ่มจะออกสาดส่องมาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูวิวตรงที่จอดรถนะครับเป็นดาวยังไม่ตื่นสำหรับใครมีแพลนว่าจะมาแคมป์นะครับ แนะนำที่นี่เลยครับ เนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกข้าวโพดหอมยามเช้าครับ ขายยังไงครับป้า
ฝักเล็กสิบบาท
ฝักเล็กสิบบาท
อ่าฝักใหญ่นิดนึงก็สิบห้า
ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็สิบห้าบาท โอ้โห หอมฟุ้งแต่เช้าเลยนะครับ ป้ามาจุดเตาตั้งแต่ประมาณ ผมตื่นมาประมาณหกโมงเช้า เดินมาประมาณหกโมงครึ่ง มีกลิ่นควันนี่ครับ มากับโคล่าของเราเอง เบลแอร์แวนหนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะครับ ดูวิวตรงลานจอดนะครับ ในนี้ก็มีร้าน ร้านอาหาร เขาว่าขายประมาณ สองโมง สองโมงก็คงเป็นแปดโมงเช้า เดี๋ยวเดินไปถามเขาก่อนนะครับ หลังเราเป็นเขาหน้าเราคือเธอแน่ ป้าครับร้านอาหารเปิดกี่โมงครับ
สองโมงจ้ะ
สองโมง แปดโมงเช้าครับเพื่อนๆร้านอาหารเปิด
ตอนมีกาแฟซองไหม
แวะซอง
อืม
ขายอะไรมั่งอะครับ ตอนร้านเปิดขายอะไรมั่งครับ
ขายอาหารตามสั่งขายกาแฟ
อ๋อมีอาหารตามสั่งด้วยใช่ไหมครับ มีข้าวมีอะไรอย่างนี้ด้วย อาหารตามสั่งด้วยครับ
กาแฟสองโมง เป็นกาแฟสดนะถ้ากาแฟธรรมดาถ้ากาแฟ
อากาศเย็นครับ เพราะว่าเมื่อวาน อ่า ป้าก็บอกว่าฝนตก เมื่อวานอากาศร้อน แต่เมื่อ เมื่อ เมื่อวานตอนเย็นฝนตก เพราะนั้นเลย อากาศดีเลย หมอกเยอะ เออ โทษทีครับ น้ำค้างเยอะ น้ำค้างเยอะมาก แดดเริ่มไต่ริมเขาแล้วครับ <coughs> โอ้ หอมข้าวโพดป้าจังเลยครับ อากาศเย็น น้ำค้างเยอะ แนะนำให้กาง ใต้หลังคานะครับ ถ้า จะกางบนพื้นหญ้าที่ไม่มีหลังคาก็สมควรที่จะมีไฟชีตมาขึง น้ำค้างแรงมาก เปียกหมดเลยครับ ผมมาเมื่อคืนโชคดีมี มีหลังคาอยู่ มีกระต๊อบอยู่หลังหนึ่งที่ว่าง แดดเริ่มไต่หน้าผาแล้วครับ เดี๋ยวจะวน ให้ดูเป็นวงกลมรอบๆทีหนึ่งนะครับ แดดเริ่มส่องมาแล้ว
ก็ไอ้สี่ชั้นอ่ะเปลี่ยนจากล้อยางเป็นล้อเหล็กสี แม่บอกว่าไอ้นี่อยากขายใช่ไหมวะ
โอเคตรงนี้แล้วกันนะครับ
เขาก็บอกว่า เนี่ยมันต้องอยู่ของก่อน น้องบอกเราให้เดินกลับมาก่อนมืดจะค่อยไป
นี่แดดเริ่มส่องแล้ว อากาศดีครับ
น้องเจ้า
โอเคครับเพื่อนๆบ้านมุงแคมป์นะครับ อยู่ที่เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ค่ากางเต็นท์ก็รู้สึกว่าประมาณสามร้อยบาทมั้งครับผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า แม่หวานเป็นคนจ่ายแม่หวานเป็นคนจอง ผมขับรถอย่างเดียวแม่หวานเป็นหัวหน้าหัวหน้าทัวร์ครับรอบรอบนี้ แม่หวานจองอยากแวะไหนแม่หวานแวะเมื่อวานน้องเพนดาวบอกว่า กลับบ้านได้ไหมคิดถึงบ้านแล้ว นอนอีกคืนเดียวพอนะคิดถึงแบงแล้วคิดถึงพี่แบงแล้ว โน่นเรานอนกันอยู่ตรงนู้น เต็นท์สีฟ้าๆนั่นครับอันนี้นี่นี่ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับเช้าอันสดใสนี้ เดี๋ยวผมก็จะยืนดูแสงพระอาทิตย์ไต่ริมเขาไป นี่เริ่มมาแล้วครับ โอเคใครอยากสัมผัสบรรยากาศ สวยๆวิวดีๆมาถ่ายรูปดื่มกาแฟยามเช้ากันก็ที่นี่เลยนะครับเนินมะปราง ประเทศไทย พิษณุโลก สวัสดีครับ